สิบ กฏสู่ความสำเร็จของ Robert Kiyosaki หนึ่ง ประสบการณ์ตรงทำให้คุณเก่งขึ้น เรียนรู้จากการลงมือทำ สอง ยิ่งให้ ยิ่งได้ ทัศนคติของการเป็นผู้ให้จะส่งเสริมโอกาสมั่งคั่ง สาม เปลี่ยนวิธีคิด จ่ายตัวเองก่อนเพื่อลงทุนสร้างสินทรัพย์ หารายได้เพิ่มเพื่อชำระหนี้ สี่ โฟกัส ทำเรื่องเดิมให้ดีขึ้นจนกว่าจะสำเร็จ ห้า ช่วงยากลำบากจะนำไปสู่โอกาสใหม่ ในวิกฤตมีโอกาสเสมอ หก ออกแบบธุรกิจให้เหมาะสม ธุรกิจไม่ใช่แค่การมีสินค้าดี แต่เป็นระบบการจัดการที่ดี เจ็ด รู้ว่าทำงานหนักไปเพื่ออะไร เป้าหมายมาก่อนวิธีการ แปด อย่ากลัวที่จะสูญเสีย เศรษฐีส่วนใหญ่ไม่กลัวจะเรียนรู้ความผิดพลาด เก้า ครอบครอง สินทรัพย์ ธุรกิจที่ดีใส่ใจเรื่องการครอบครองสินทรัพย์ สิบ เปลี่ยนการออมเป็นป้องกันความเสี่ยง ออมเงินอย่างเดียวไม่ทำให้มั่งคั่ง ต้องหาวิธีรักษาด้วย สิบ กฏสู่ความสำเร็จของ Robert Kiyosaki ข้อคิดดีๆ แนวคิดดีๆ ของคนที่ประสบความสำเร็จและมั่งคั่งร่ำรวย มาประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยกันค่ะ ช่องโค้ชเอสอนการเงิน การเงินง่าย ถ้าคุณเข้าใจชีวิต โค้ชเอ Easy Money